ติดมาพอสมควรสุดท้ายก็ได้มาแล้วทั้งห้าคนสำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่โอ
จริงเราเราเราทีมงานทุกคนนะครับ ทีม GMM Music ทาง ไนน์ทีน แฮปปี้มาก ๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราคิดว่าเราได้อะไรกลับมา มากกว่าที่เราคาดคิดไว้เหมือนกัน แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นนิมิตหมายดีๆสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่ในค่าย ไนน์ทีน ในครั้งนี้ด้วยครับ
ห้าคนที่ได้มามีเอกลักษณ์โดดเด่นยังไงครับพี่โอเลือกทั้งห้าคนนี้มา
ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญคือศิลปินทุกคนที่ทำงานเป็นอาชีพในวิชาชีพนี้จริง ๆ แล้วบุคลิกภาพกับความความแตกต่างหรือ uniqueness ตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ผมว่าแต่ละคนผมผมคิดว่าตัวผมเองคงไม่อยากจะพูดชี้นำเพราะว่าแต่ละคนมีความโดดเด่นยังไงแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเลือกมามีความโดดเด่นที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยพบเจอแน่นอน แล้วก็อยากจะให้ผู้ชมผู้ฟังหลาย ๆ คนมีโอกาสได้สัมผัสได้ตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นหลักครับครับ
แต่ที่แน่ๆมันตรงกับบุคลิกของค่ายแน่นอนทุกคนที่เลือก
เราเราเราเลือกมาในคนที่เราเชื่อว่าเราสามารถจะทำงานด้วยได้ครับ เพราะว่ามันก็มีอย่างที่เรียนบนบนเวทีเมื่อสักครู่ก็เรียนว่าบางทีมันจะมีบางคนที่เราชอบมาก แต่เรารู้ว่าเราอาจจะไม่เหมือนเราชอบมันก็เหมือนความรักบางครั้งเราชอบคนบางคนที่เรารู้ว่าเราไม่เหมาะ มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่เราชอบเหมาะกับเราเสมอไปครับ
มาที่น้องๆห้า
ครับยังไงจะขอขอพื้นทิ้งพื้นที่ให้กับน้องๆ
น้องๆเลย
ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เริ่มน้องๆทั้งห้าคนเลยเริ่มจากผู้ชนะเลิศก่อนครับ
อ่าโอเคโอ้โหโดนดันมาจากข้างหลังเลยนะคะ
แนะนำตัวก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะกอกี้กวิสรานะคะ ก็เป็นผู้ชนะค่ะจากรายการ ไนน์ทีน Lab นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในห้าศิลปินของ ไนน์ทีน ณตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสี่คนค่ะ
อยู่ภายใต้หน้ากากมานานพอสมควรเป็นไงบ้างครับกับการร่วมโปรเจกต์นี้
ค่ะ โอ้โห คือเราเข้ามาที่รายการ ไนน์ทีน Lab อะค่ะ สำหรับตัวกอกี้เองคือเป็นคนที่เดินตามหาความฝันมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็ผ่านมาหลากหลายเวทีมากๆเลย อาจจะมีคนเคยเห็นกอกี้ในทั้งรูปแบบนางงาม การเป็นพิธีกร การเป็นนางแบบ หรือการเป็นนักร้องตัวเล็กคนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับการสานฝันให้ตัวเองได้ได้เข้าใกล้กับความจริงมากยิ่งขึ้นในเส้นทางของการเป็นศิลปินนะคะ แล้ววันนี้ก็คือ ไนน์ทีน แบบช่วยผลักดันเรา แล้วก็ช่วยทำให้ตัวเราอะค่ะแบบออกมาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วก็เป็น character ของแต่ละคนที่ชัดที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เราผ่านงานวงการมาหลายเวอร์หลายแบบหลายเวอร์ชันทำไมเลือกเลือกการมาเป็นซองจองมาเป็นนักร้อง
คือจริงๆกอกี้คิดว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีสุดท้ายสำหรับการประกวดในทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วเราก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเห็นในใบสมัครเขียนว่า จี เอ็ม Grammy และนี่คือค่ายอันดับหนึ่งของประเทศแล้วอะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่างั้นที่นี่แหละก็คงจะเป็นเวทีสุดท้ายที่เราจะปิดอย่างสมศักดิ์ศรีเลยก่อนที่ เส้นทางนี้มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังเลือกที่จะมาเวที ไนน์ทีน Lab ค่ะ และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้จริงๆ
เรามั่นใจขนาดไหนว่านาทีจะนายทีเนี่ยจะส่งเราสู่สู่ฝันของเราที่คาดฝันไม่ได้
คือตอนแรกไม่ไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนี้ค่ะ แต่พอเหมือนเราได้เข้าไปในรอบที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น เราก็เหมือนพยายามเค้นในเรื่องของการเป็นตัวเองอะค่ะ มันยิ่งเหมือนพอเรายิ่งทำเรายิ่งได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้น เหมือนรายการนี้ก็ช่วยค้นหาในบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นในตัวเอง แต่ว่ามีคนรอบๆที่เก่งๆที่อยู่ข้างๆตัวเราที่คอยแบบผลักดันว่าเฮ้ยแกก็ทำอันนี้ได้นี่ แกก็เป็นแบบนี้ได้นี่จนจนมันกลายเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะตอนนี้ในรายการด้วย
วินาวินาทีที่เขาประกาศว่าเราเป็นผู้ชนะเลิศเป็นไงครับที่
โอ้โห คือวันนั้นก็คือทรุดทรุดลงไปกับพื้นเลยค่ะ แล้วพี่ๆก็คิดว่าเป็นลมค่ะ ก็เลยแบบว่ารีบรีบรีบไปคว้ากัน คือวันนั้นคุณแม่ก็มาเชียร์ด้วยค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า อบอุ่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่เราเป็นลูกสาวที่แบบสู้มาตลอด แล้วเราก็ได้ทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ทำให้ความหวังของที่บ้านแบบสำเร็จเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นสักทีหนึ่ง
แฟนๆจะได้เห็นจุดเด่นเอกลักษณ์ที่กอกี้อยากจะนำเสนอยังไงบ้างแนวแนวของเรา
จะได้เห็นหลากหลาย character มาก ๆ เลยค่ะ แต่กอกี้จะไม่ทิ้งความเป็นตัวเองที่กอกี้มาจากลูกทุ่ง เพราะว่ากอกี้เกิดมาจากเพลงลูกทุ่งค่ะ แต่ว่าเราจะพยายามเอาตัวเองไป adapt กับไม่ว่าจะเป็นแนวเอ่อเรเก้อ่าแนวร็อกบ้าง หรือว่าอาจจะเป็น อี ดี เอ็ม อะไรแบบนี้ คือมันมีอะไรที่สนุกและท้าทายรอกอกี้อยู่เยอะมากค่ะ แต่ก็จะพยายาม present มันออกมาแล้วจะทำให้ทุกคนแบบว่า โอ้โห นี่กอกี้เหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย
เหลือมากทีละคนไงใครก่อนก็ได้ค่ะก่อน
ได้ค่ะ
โอเคครับ
อ่ะ
ความรู้สึกเป็นหนึ่งในห้า
อ่ะ
ครับผม
ก่อน
แนะนำตัว
แนะนำตัวเลยครับ
เอ่อผม Jigsaw Story ครับ
เออ
ยืนสง่าผ่าเผยเลยค่ะ
ได้ครับ
เยอะเลย
เป็นไงบ้างครับกับความสำเร็จในครั้งนี้เป็นหนึ่งในห้า
เอ่อรู้สึกดีใจครับ ดีใจรู้สึกเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กมันวันนี้เหมือนแบบมีคนคอยมา support แล้วก็อาจจะเห็นลู่ทางใหม่ๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่วมงานกับพี่โอมเป็นไงบ้างคะ
เออจริงๆผมยังไม่ได้ร่วมงานกับพี่โอมโดยตรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสก็คือจริงๆพี่โอมคือเหมือนด้วยสไตล์เพลงผมอะครับพี่โอมเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรมากก็คือเหมือนแบบเหมือนปล่อยให้ผมเป็นอิสระเสียมากกว่าอะไร
ให้เราได้ใส่ไอเดียของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับแทบจะไม่ได้ขัดอะไรเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆครับ
เราคิดว่าเราอยากจะนำเสนออะไรออกไปหลังจากนี้อะไรในตัวเราตัวเรา
เออคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยผมทำเพลงใต้ดินมาอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อพอมาอยู่ตรงเนี้ยครับ ผมก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรตัวเองมากครับ แต่ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าค่ายมองผมไปในทิศทางไหน ผมอยากจะลองปรับจูนเพื่อที่มันให้มันโตขึ้นนะครับ ใช่
แต่ตอนนี้ต้องมาขึ้นมาอยู่บนดินแล้วนะ
ครับผม มันกำลังทำไปได้สองเพลงครับพี่
<laughs> เริ่มต้อง
<laughs> รอดูอนาคตครับ
แล้วเตรียมพร้อมยังไงกับการที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วต่อไปนี้
โอ้ยผมพร้อมตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมชอบแนวนี้ <laughs> ผมผมชอบแนวนี้มากครับ ผมชอบทำเพลงครับ ใช่ครับ
จริงๆชื่อเรานี่คือชื่อคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือว่าชื่อในวงการ
เออเป็นเป็นชื่อในวงการครับใช่
อ๋อ Jigsaw Story
ใช่ครับ เป็น เอ เค เอ ครับ
อ่า
ต่อไปเลยค่ะ เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ QEETHA ครับ
เป็นไงบ้างฮะเป็นหนึ่งในห้าเหมือนกันเราหรือเกือบจะชนะเกือบจะชนะเลิศด้วยซ้ำ
ครับ ก็รู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งในศิลปินในค่าย ไนน์ทีน ครับ พี่อย่าปล่อยผมอย่างนี้ดิ
ขอโทษ
<laughs> โทษครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เราจะได้เป็นหนึ่งในห้า
ครับ รู้สึกดีครับที่ได้เป็นหนึ่งในอ่าศิลปินที่ในอยู่ในค่าย ไนน์ทีน ครับ
เส้นทางกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราผ่านมันยากลำบากขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วผมอยู่กับดนตรีมาทั้งชีวิตแล้วครับทุกช่วงเวลาก็คือดนตรีครับแต่ว่าวันหนึ่งก็อยากมีค่ายที่อ่า support เขา support เราด้านด้านสื่อด้านภาพหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ครับแล้วก็ผมชอบผู้บริหารค่ายนี้ด้วยครับ
อ่า
ใช่ๆ
จากการเข้าร่วมใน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 โปรเจกต์ครั้งนี้มันส่งเสริมอะไรเราบ้างที่ดันเราขึ้นมาความเรื่องความสามารถเรื่องอะไร
อ่าเป็นเรื่องตัวเองครับหมายถึงแบบผมผมยอมรับเลยว่าผมเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแล้วการที่มาอยู่ในรายการนี้มาอยู่ค่ายนี้มันรู้สึกว่าผมอาจจะต้อง push push ตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็แบบซ้อมทุกวันฝึกบ่อยๆ
ต่อไปนี้เราจะเห็นอะไรนะเราจะเอาอะไรมาให้คนคนแฟนคลับของเราได้ดูหลังจากนี้
ก็คงจะเป็น identity ของตัวเองครับที่ที่ที่ทำในสิ่งที่ชอบครับใช่ประมาณนั้นครับ
โอเคครับพี่ป๊อปปองกูล
มีคนทัก
มีคนทักไหมฮะมีคนทักไหมฮะ
มีคนทักไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ
ว่า อ่าเป็นไงบ้างครับผมกับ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 การเข้าร่วมโปรเจกต์นี้จนมาถึงวันนี้ได้
เออจริงๆสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นที่ใหม่มาก เพราะว่าผมมาจากที่ที่ไกลมากๆครับ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆในในที่เนี่ยใน สิบเก้า Lab เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความสุขมากๆครับ
เป็นไงฮะกับการทำงานกับเพื่อนๆการแข่งขันที่ผ่านมาความรู้สึกในการที่จะต้องเราต้องแข่งกันเนาะในรายการเนี่ย
เหม็นขี้หน้าก็บอกไป
ครับผมเหม็นขี้หน้าพวกเขา จริงๆมันมันเป็นสิ่งใหม่ฮะอย่างที่บอก
มันชนอะไรกูเนี่ย ให้เขาเห็นว่าเหม็นจริง
อ๋อ ฮะ จริงๆมันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆอย่างที่บอกว่าการที่ฟิตได้มาที่นี่มันมันทำให้แบบว่าครั้งหนึ่งในการเป็นแบบ นักดนตรีกลางคืนมันมันก้าวมากขึ้นมากกว่านักดนตรีกลางคืนนะครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกดีกับที่นี่มากๆ
ในตอนแรกคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงจุดนี้จุดที่แบบเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวได้เรียน
ถ้าเอาความจริงไม่คิดเลยครับเพราะว่าการที่มาออดิชั่นรอบแรกอ่ะผมผมรู้สึกว่าแค่มาเอาประสบการณ์แล้วก็กลับบ้านครับ
แต่พอมันผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันมีความกดดันไหมฮะ
จริงๆมันมันกังวลครับเพราะว่า สิ่งสำคัญของเรามันคือมันคือแบบ comfort zone ที่เราอยู่อะครับ การที่ต้องออกมาจากที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย แล้วก็ ต้องขยับมาอยู่ในที่ที่มันกว้างขึ้น ในในงานที่มันยากขึ้นอย่างเงี้ยความกังวลมันมันมันมากขึ้นครับ
เราต้องบอกตัวเองยังไงอะเมื่อแบบมันมันมันตอนนี้มันไม่ได้เป็น comfort zone ที่เราเคยอยู่
มันคงต้องบอกตัวเองว่าต้องสนุกกับมันนะครับ
อืม
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าการที่เราสามารถสนุกกับอะไรได้บางอย่างนานๆ
อืม
มันมันน่าจะเป็นสิ่งที่บอกเราได้ว่านั่นได้
แต่แต่มันก็มาพร้อมกับสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มันต้องยอมรับครับ
พร้อมรับมือไหมอะ
จริงๆพร้อมไหมผมไม่กล้าพูดว่าผมพร้อมครับแต่ว่าก็ลองเข้ามาดูครับ ได้มาดิครับ
มองกล้องหน้ามองกล้องหน้า
มองกล้องหน้าโอเค
ก็ก็พร้อมรับ
พี่เขาคุยกับกูไหมพี่อ่าโอเคครับ
อ่ะต่อไปครับ
โอเค
อ่ะโอมค่ะ
จริงๆจริงจริงจริงๆเธอก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะว่าเธอมีประสบการณ์มากกว่า
สวัสดีจ้า ครับ
รุ่นพี่ที่ตึก
ผมยี่สิบหกเองนะครับ
หมายถึงประสบการณ์บน
อ๋อโอเคครับ
เออ
ยังไงนะฮะ
หมายถึงว่าเราเองมีประสบการณ์กับการที่อยู่ตรงนี้
อ๋อใช่ใช่ครับนี่เลยครับยี่
ในตึกมาก่อนไงเราน่ะ
เออ เออเออ
คือคือโอจะบอกว่าเออดีใจที่ที่ได้มาที่นี่หมายถึงว่า ดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ได้ได้ได้มาคุยกับเอ่อทางบ้านทุกคนนะจ๊ะก็ก็นั่นแหละครับ
ทำไมย้อนกลับไปตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะตัดสินใจ
มา
มานี่เหรอครับ
ประกวด
คือตอนนั้นโอรู้สึกว่าโอได้เจอตัวเองแล้ว ย้อนกลับไปก่อนที่จะส่งเอ่อ regis มาที่นี่นะครับ เหมือนว่ามันได้อยู่กับตัวเองสักช่วงหนึ่งแล้วก็ เอ่อได้ได้คำตอบได้ตกตะกอนบางอย่างนะครับแล้วเราก็ช่วงนั้นก็ว่างๆด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อ move ไปต่อดีกว่าแบบหมายถึงไม่รู้จะอยู่ตกกับที่ยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเผื่อจะเป็นการส่งท้ายที่ดี สมมุติว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆอะนะก็รู้สึกว่าว่าว่าก็ก็ก็เหนื่อยแล้วนิดหน่อย แล้วก็เลยรวบรวมความกล้าทุกอย่างเพื่อส่งไนน์ทีนมา
มันคิดหนักไหมเพราะเราเคยผ่านการประกวดมาแล้วก็ เราเคยแบบทำอะไรมาหลายอย่างจนมาถึงครั้งนี้
เออมันคิดหนักไหมเหรอครับ มันคนละเรื่องกับตอนที่ประเคยประกวดมาครับ คือตอนนั้นเราเราไปพร้อมกับการที่เปิดหน้าเปิดตา แล้วก็แล้วก็โชว์ความสามารถทุกอย่างผ่าน ทุกอย่างที่ที่ทุกคนจะเห็นเราได้เลย แต่ว่าพอมาเป็น ไนน์ทีน Lab อะครับกิมมิคแรกของรายการคือการปกปิดตัวตนเพื่อเอาความสามารถจริง ๆ มามาโชว์กันอย่างเงี้ย อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้โอรู้สึกว่าอยากจะมาครับ มันมันแปลว่าโอจะได้เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากจุดตั้งต้นที่มันมีอยู่
อ่า
นั่นแปลว่าถ้าผมถ้าผมสามารถอะผมก็จะไปได้ แต่ถ้าผมไม่สามารถนั่นแปลว่าผมไม่เหมาะกับมัน ผมก็คงจะไปไม่ได้ ผมยอมรับกับตัวเองแค่นั้นแล้วผมก็ส่งไปเลย
แต่เมื่อกี้โอพูดว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าถ้าการตัดสินใจนี้
ครับ พี่เคยทำในหลาย ๆ ครั้งจนท้อไหม ผมมารู้สึกอย่างนั้น
มันเป็นเป็น
เป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายเลยใช่ไหม
อ่า last chance แบบว่ามันเป็นโอกาสสุดท้าย
อ่า
สำหรับที่ผมให้ตัวเองนะ หมายถึงว่าอาจผมอาจจะไม่ได้เลิกทำมันก็ได้ เพราะว่าก็ยังอยู่ในที่ที่มันยังมีพื้นที่ให้ได้ทำอยู่ แต่ว่าสำหรับความทะเยอทะยานอะสำหรับบางอย่างที่ผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันมันคือครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนั่นแหละครับ จาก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 ไฟเล็กๆ ดวงนั้นก็ก็ไนน์ทีนก็เติมให้มันโหมขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ผลสรุปที่ได้สมอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมฮะ
เออผมว่ามันเกินคาดครับ คือผมแค่หวังว่า ตอนส่งใบสมัครผมยังไม่รู้เลยจะได้มาเป็น เก้าสิบเอ็ด คนไหมอะเพราะว่ามันไม่ได้วัดอะไรเลย เขาเอาทุกคนจากโปรไฟล์จริงๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องคาดหวังกับมัน ผมแค่ค่อยๆ step to step ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็นั่นแหละครับ มันก็ได้เข้ามาแล้วผมก็ว่าผมดีใจที่ผมทำไปได้เต็มที่ที่ผมทำได้แล้วนะ ในทุกรอบหวังว่าจะพอใจกันครับผม
แปลว่าแปลว่าเราก็มองว่าอนาคตต่อจากนี้เราก็มีวางแผนไว้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ คือผมมีแผนเยอะมาก ที่ตั้งแต่แรกเลยนะให้มันก็ไม่เคยได้ใช้เลย เออเออนั่นแหละฮะ
กูไม่กล้าแทรกแล้ว
แผนแผนเธอเยอะมากแต่ไม่ได้ใช้
ใช่
วันวันนี้จะได้งัดเอามาใช้ไหมฮะเออ
คือเราไม่มี space ที่จะวู้ที่จะที่เราจะ show off มันออกไป แต่ว่าโซมมี ไนน์ทีน แล้วอ่ะ
อ่า
ผมสามารถเอาเพลงต่างๆ ที่ผมเคยเขียนไว้ออกมาโชว์กันแล้วที่จะได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ชื่อเพลงว่า Som Babe เป็นเพลงที่ผมเขียนไว้นานมาก
ขายของขายของมันขายของเออเธอขายแล้วนะ
เดี๋ยวผมเปิดคอร์สนะ
หลังหลัง
Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง with ossey นะครับ
หลังหลังจากนี้เราจะเห็นโอในรูปแบบในภาพลักษณ์แบบไหน
ไม่
<laughs> ครับก็หลังจากนี้นะครับ โอรู้สึกว่าโออยากให้ทุกคนเห็นความเป็นตัวโอมาตั้งนานแล้วแหละ แค่ โออาจจะ balance มันไม่ดี อันนี้โอยอมรับเลยมันมันมันด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่าง แต่ว่ากลับมาครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้เอาความเป็นตัวเอง แนวเพลงที่ตัวเองทำความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นมาใส่ลงไปในผลงาน แล้วก็เชื่อว่าการ manage แล้วก็การจัดการของทาง ไนน์ทีน จะทำให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของโอมากกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ แนวเพลงก็เหมือนกันครับ หวังว่าจะได้มีหลาย ๆ แนวมาให้ทุกคนลองฟังกัน
อยากรู้ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน
โอ้โหไม่กล้าใช้คำนั้น
ไม่เราเราเคยผ่านเวทีมาถูกไหมมีน้องๆหลายคนที่แบบเหมือนมุ่งมั่นกับเราแต่ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในฐานะที่วันนี้เราก้าวมาถึงความสำเร็จของเราแล้วมีอะไรอยากบอกหลายๆคนที่แบบแม่งท้อไม่อยากไปต่อไหม
ครับ อุ้ยขอโทษครับ ครับ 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 ที่ผมรู้จักอะหรือคนทั่วๆไป
เออ ทุกคนเลยทุกคนทั่วไปเลย
ทั่วไปทั่วไป
หรือรวมแม้กระทั่งเพื่อนเราอะ
ผมอะขอ mention ถึงเหล่าเพื่อนๆและแก๊งก่อนนะครับ คือ โอ้ shout out to ทุกๆคนครับ เพราะว่า ตอนที่ผมรู้สึกเคว้งคว้างแล้วก็อยู่กับตัวเองอะผมมาเห็นน้องๆหลาย ๆ คนที่เขาเขาไปได้ดีอะไม่ต้อง mention ชื่อผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ไม่ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมนะ ไม่อยากจะหลุดแต่ว่านั่นแหละครับ น้องๆที่ผมรู้จักอะเออเขา เขาก็เป็นต้นแบบให้ผมเหมือนกันที่เขาไปถึงตรงนั้นได้อะแล้วผมก็สมเพชตัวเองนิดหน่อย ถ้าสมมุติว่ามันจะไปไม่ถึง หมายถึงว่าถ้าจะแบบไม่ลองกับมันอีกสักทีอย่างเงี้ยเออผมยอมรับความจริงนะว่าถ้ามันจะมาไม่ได้ แต่ว่าผมแค่อยากลองอีกสักทีนึงก็ ก็เลยลองดู แล้วก็ถ้าจะบอกกับทุกๆคนที่มีความฝันหรือว่ารู้สึกว่า อยากจะมาทางด้านนี้จริง ๆ หรือว่าด้านอื่นก็ได้ที่มีความฝันจริงๆอะครับ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับทุกคนเลยอะ step แรกมันเริ่มจากทุกคนแล้วก็ เราก็ ทุ่มเทตัวเองลงไปกับมันให้ได้จริงๆ ถ้าสมมุติทุกคนแบบช่ำในมันแล้วอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมันก็จะ flow ไปเองครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะ สู้ๆครับ
เราเราปล่อยเพลงในอัลบั้ม
ครับ
เพลงสุดท้ายที่ตอนประกวดไปแล้วแต่วันนี้เป็นวันแรกที่จะปล่อยเพลงของทุกคนในอัลบั้มใหม่
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ละคน
เมื่อกี้เราขายเพลงเราแล้วเต้นขายเพลง
อ๋อได้เลยครับ
อ่าให้ค่าย
เชิญเลยครับ เชิญเลยจ้ะ
อ่ะใครก่อนใครก่อนอ่ะมาใครพร้อมลูก
เริ่มจากกอกี้ก็ได้
ดีกว่า
อ่า
เอามาเอากี้ก่อนกี้ก่อนนะเราเราชนะเลิศกี้มาก่อน
อ่าอ่า โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็คือเดี๋ยวโชว์แรกก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่จะเป็น stage แรกค่ะ ที่เราทั้ง ห้า คนนะคะ จะได้โชว์ซิงเกิลที่ สอง ที่เพิ่งปล่อย
นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนปล่อยพร้อมกันหมดเลยค่ะ เป็นเอ่อ audio เพิ่งจะปล่อยไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะใช่
เพลงชื่ออะไรเป็นยังไงเออ
ได้เลยค่ะ เพลงของกอกี้นะคะซิงเกิลที่ สอง ชื่อว่าโอ้เจ้าดอกไม้ค่ะ ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเอ่อเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งกอกี้ก็ได้เปรียบเปยเขาเป็นเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งค่ะ ที่เขาได้ไปเผชิญกับโลกที่มันกว้างใหญ่แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีในแบบที่เขาคิดเสมอไปค่ะ ก็ต้องรอติดตามค่ะว่าเนื้อหาของในเพลงจะรุนแรงหรือว่าลึกซึ้งกินใจขนาดไหนค่ะ
ได้โชว์ความ
อ่ะหนุ่มๆมาทีละคนเลยค่ะ
ครับก็ส่วนเพลงของผมนะครับ ผมก็ชื่อเพลงรอยสักครับ รู้สึกผมแรงบันดาลใจที่ได้เขียนนะเพลงนี้คือผมเคยนึกถึงคนคนหนึ่งฮะ เอ่อ แล้วส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบงานศิลปะพวกการสักตามตัวตามร่างตามร่างกายอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเปรียบเทียบความรักเหมือนกับรอยสักอะไรเงี้ยครับแล้วก็ บางทีเรายังไม่สามารถลืมเขาได้ มันก็เป็นเหมือนแบบ ความเจ็บปวดที่สวยงามอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่าของผมก็จากประสบการณ์ที่เคยโดนคนว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จะเป็นชื่อเพลงเก่งนักก็ทำเองดีว่าครับ ก็ <laughs> ผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะ ฟังกันได้ทุกคนนะ หมายถึงว่าถ้าคุณมีเจ้านายคุณหรือว่า <laughs> ใครใครใครก็ได้ที่สั่งงานคุณอยู่คุณก็ส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ครับ
เอามาเลย
อ่าเพลงผมชื่อเพลงว่าคิดถึงเธออีกแล้วครับ มันพูดถึง การคิดถึงคนคนหนึ่งที่เรายังติดอยู่ใน ความทรงจำครับ คือคิดถึงเขาในแง่บวกนะ อ่ามันจะมีความ เซ็กซี่นิดนึงมั้ง ลองฟังกันดูครับ
มาโอมาปิดท้ายทีมา
อ่ะ
มามา
เชิญ
ให้ผมพูดอะไรนะ
เป็นจำหน่อย
เออ ครับทุกคนก็
เดี๋ยวจะไปขึ้นเวทีบิ๊กเมาน์เทนด้วยไล่ไก่มาเลย
งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวโอขอสรุปสั้นๆทีหนึ่งว่าเอ่อวันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเรามาเปิดค่าย ไนน์ทีน อีกทีหนึ่งแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยดูรายการมาแล้วแหละครับ ถ้าใครยังไม่เคยก็ YouTube เลยนะครับ ไนน์ทีน Lab ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ครับผมเป็นรายการวาไรตี้สนุกสนานมากครับ แล้วก็วันนี้อันนี้คือผลผลิตจากทาง ไนน์ทีน Lab นะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพูดว่าในปีต่อๆไปแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่จะได้เจอกับพวกเรานะจะมีผลงานใหม่ๆมาให้พวกพวกคุณได้ชมกันเยอะแยะ แล้วก็เข้ามาติชมกันได้ เข้ามาคอมเมนต์กันได้ เข้ามา แสดงความคิดเห็นกันได้
แต่อย่าด่านะครับ
แล้วก็อย่าด่าพี่จีนะครับ เออ <laughs> เราเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ขอพื้นที่ตรงนี้ไว้ฝากให้เป็นที่ที่ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าก็ใหม่มากนะครับ แล้วก็ฝากเสพผลงานเราด้วย แล้วก็ครับผมกดแชร์ด้วยครับ
แต่เร็วๆนี้ปลายเดือนเดือนหน้าไปเจอกันแน่ที่บิ๊กเมาน์เทนใช่ไหม
อ่าอันนี้ผมมั่นใจ อันนี้ผมมั่นใจ วัน วันที่ วันเอ้ยผมท่อง
คนนี้เขาชอบพูดอะไรก่อนที่ค่ายเขาจะกำหนดครับ
ผม
เออ
จะโดนปรับหลายรอบแล้วครับ
<laughs> อันนี้ผมมั่นใจวันที่เจ็ดธันวาครับ เจอกับพวกเราได้ที่ Big Mountain นะครับ เวทีไหนก็ก็ดูในตารางได้เลยนะครับ ครับผมก็ถ้าใครสะดวกอยู่แถวนั้นก็ไปเจอพวกเราได้ แล้วก็ติดตามข่าวสารใน ไนน์ทีน Official แล้วก็กด follow YouTube ไนน์ทีน Official เอ่อ
ที่
TikTok
ไนน์ทีน Official
X ก็หลาย ๆ ช่องทางครับ พี่อยากให้ผมพูดอะไรไหมเอาเอาอะไรอีกครับ
ฮะอะไรนะ
<laughs> มาถึงว่ามันหมดยังนะครับ
ยังไงนะโอว่าสิ
ผมบอกฝากช่องทางไปแล้วอ่ะผมต้องพูดอะไรต่อไหม
ได้ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ
พี่ก็แบบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ